บาซูก้าระเบิดขอบยาง เจ็ดจุดห้า แกลลอน เครื่องมือคู่ใจช่างยาง ขอบยางขึ้นง่ายงานเสร็จไวทนทานทุกแรงดัน ถังระเบิดลมบาซูก้าขึ้นขอบยาง เจ็ดจุดห้า แกลลอน ยี่สิบ ลิตร ตัวช่วยมืออาชีพสำหรับงานซ่อมยาง เพิ่มประสิทธิภาพในการซ่อมยางด้วยเครื่องระเบิดขอบยางแบบปุ่มกด ที่สามารถจัดการกับยางที่ขอบติดยากได้ในพริบตา ไม่ต้องเสียเวลาใช้งานง่ายแค่ไม่กี่ขั้นตอนก็พร้อมลุยงานหนัก คุณสมบัติเด่นมีดังต่อไปนี้ ความจุถัง เจ็ดจุดห้า แกลลอน ยี่สิบ ลิตร รองรับการเติมลมแรงดันสูงช่วยให้ขอบยางขึ้นง่ายในครั้งเดียว ถังหนา สาม มิลลิเมตรแข็งแรงทนทานรองรับแรงดันได้สูงถึง สิบ เอ็ม พี เอ ขนาดกระทัดรัด ยี่สิบห้าจุดห้า คูณ สี่สิบสอง เซนติเมตร เคลื่อนย้ายสะดวกใช้งานได้ทุกที่ ระบบปุ่มกดแบบแมนนวลช่วยให้ควบคุมแรงลมได้อย่างแม่นยำ ขั้นตอนการใช้งานง่ายๆ หนึ่ง เติมลมเข้าถังให้ได้แรงดันตามที่กำหนด สอง วางยางที่ต้องการซ่อมให้เข้าตำแหน่ง สาม ใช้ปลายเครื่องระเบิดขอบยางจ่อที่ขอบยาง สี่ กดปุ่มปล่อยลมเพียงครั้งเดียวขอบยางจะขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมาะสำหรับ ช่างซ่อมยางมืออาชีพ เจ้าของอู่รถยนต์หรือร้านซ่อมยาง ผู้ที่ต้องการเครื่องมือซ่อมยางที่ทรงพลังและใช้งานง่าย สั่งเลยวันนี้ จัดส่งไวจากโกดังกรุงเทพ พร้อมคูปองส่วนลดพิเศษ พิเศษ สินค้าคุณภาพสูงที่ช่วยให้การซ่อมยางของคุณเป็นเรื่องง่ายสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ทันที เพิ่มลงรถเข็นแล้วเตรียมพร้อมลุยงานหนักได้เลย คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบไว้ในแคปชั่นด้านล่างนี้